สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่หยีมีเรื่องจะมาอัปเดตเกี่ยวกับในเรื่องของเพจต่างๆ ที่มีการขายตัดราคาหรือว่าสินค้าปลอมนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สุดเฮ้ยทำไมมันถูกจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ ทักมาเพื่อให้ข้อมูลนะคะ เพราะว่า ลูกค้าท่านนี้เป็นคนที่เคยซื้อสินค้าเราอยู่แล้ว แล้วก็ มีโอกาสได้ไปเจอเพจเพจหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาขายในราคาที่ถูกนะคะ คือต้องบอกเลยว่ากับเพจเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอได้หมดนะ อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเพจเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในเรื่องของการยิงแอดเพื่อที่จะหาลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ คือจะเจอแปลกๆอ่ะ ถ้าเป็นลูกค้าพี่หยีเองอ่ะ ถ้าเกิดว่าโปรไหนที่เขาไม่เคยเห็นอ่ะ เขาจะทักมาถามเราแล้วว่าตัวนี้บริษัทมีโปรไหม อันนี้นะคะเราจะตอบให้ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องระวังนะคะ สิ่งที่เจอสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือว่า เพจเนี่ยขายตัดราคา ขายตัดราคาหรือว่าขายของปลอมอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ เพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยหนึ่งมันถูกแหละ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมกับที่เคยใช้จากที่เคยซื้อกับเรา ก็เลยไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามเราว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบแบบนี้ไหมอะไรแบบเนี้ย เราก็ให้คำตอบไป พี่ก็จะแนะนำลูกค้าตลอดว่า ราคาที่เขาขายเป็นยังไง แล้วก็บัตรตัวแทนมีไหมนะคะ แต่คำตอบที่ลูกค้าได้มานะคะ พี่จะขอโชว์ให้ดูในคลิปด้านนี้นะคะ แล้วคุณก็ลองดูว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่า ร้านไม่มีบัตรตัวแทน เพราะรับมาขายตัดราคากฎบริษัทห้ามขายตัดราคาของเรารับมาเป็นล็อตใหญ่ๆจากแบรนด์ ซึ่งทางเจ้าของแบรนด์ก็ทราบดีนะคะ เรื่องการตัดราคาเป็นแบบนี้ทุกบริษัท จริงๆแล้วเรื่องตัดราคาไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกบริษัทนะคะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่คนทำธุรกิจนั่นแหละ หรือว่าอย่างตัวแทนอย่างเราอะว่ามีนิสัยหรือว่าพฤติกรรมแบบไหนนะคะ ชอบที่จะกอบโกยหรือว่าเป็นคนที่โลภหรือว่าเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนั้นนะคือว่ากันไปเราไม่ไม่พาดพิงแล้วกันนะคะ แล้วก็ คือเคยเคสเนี้ยเนื่องจากมันมีการ เขาเรียกว่าอะไรพาดพิงไปยังแบรนด์แล้วก็เจ้าของแบรนด์ พี่ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะเรามีความรู้สึกว่าเมื่อเราฟังอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าอ้าวเจ้าของ คุณรู้เรื่องแบบนี้ด้วยหรอแล้วคุณทำแบบนี้หรอ ในขณะที่เราเนี่ยเป็นตัวแทนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราขายอย่างถูกต้องมาตลอดแล้วเราไม่ใช่มีแค่เราเรามีทีมงานอีกตัวแทนบางคนเปิดบิลมายี่สิบเขาก็มีความหวังที่เขาอยากจะสร้างรายได้จากสินค้าของคุณแล้วคุณทำลายความเชื่อใจความไว้วางใจที่ทุกคนมีให้หรอใช่ไหมคะแล้วสินค้าแบรนด์นี้ก็คือเข้าสู่ปีที่หกแล้วอะถูกไหมคือคือถ้าคุณทำธุรกิจแบบนี้ คือถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่โอเคนะถ้าคุณไม่จัดการถูกไหมคะพี่หยีก็ไม่นิ่งนอนใจนะเคสนี้พี่หยีก็ ทักไปหาเจ้าของแบรนด์เลยเพียงแต่ว่าปกติพี่หยีเล่าก่อนว่า คือในเคสที่มีการแจ้งมาถึงสินค้าปลอมสินค้าที่ไม่เหมือนกับที่เราใช้หรือว่าร้านไหนที่ขายตัดราคาค่ะเวลาที่เราได้ข้อมูลมาปกติเขาจะมีทีมงานมีไลน์ที่คอยรับเรื่องให้เราอยู่แล้วพี่ก็จะส่งไปตามนั้นนะคะถ้ามันยิบยิบย่อยๆนะแล้วให้บริษัทเขาไปจัดการเองเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีทีมทนายที่เขาจ้างอยู่ประจำเดือนแล้วเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเรารับมาเราก็ขายของเราไปปกตินะคะแล้วก็ในส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็ให้บริษัทเขาจัดการไปนะคะระบบเขาค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็พอในส่วนเคสเนี้ยก็พอดีมันมีการพูดถึงเจ้าของแบรนด์ว่าเขาก็ทราบดีอะเรื่องแบบเนี้ยพี่ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ไม่ค่อยเป็นธรรมกับตัวแทนของตัวแทนอย่างเราแล้วก็เพื่อนๆเราที่ค้าขายกันอยู่ในราคาที่ปกติใช่ไหมคะแล้วยิ่งถ้าเป็นตัวแทนต่างประเทศเนี่ย เขาขายถูกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างแค่มาเลเวลาเขามาซื้อเป็นลังทีนึงอะค่าขนส่งเนี่ยโดนคิดเป็นขวดนะเขาบอกว่าล็อตหนึ่งแล้วที่เขาขนไปเนี่ยคือแพงมากพี่หยีเป็นหมื่นเลยอ่ะเออแต่เขาก็ยังขายกันได้ใช่ไหมคะแต่พอถ้ามันเป็นคำตอบแบบนี้พี่หยีก็รู้สึกว่าพี่หยีไม่โอเคพี่หยีก็ต้องหาคำตอบคุณต้องให้คำตอบฉันเหมือนกัน สรุปพอพี่หยีก็ทักไปถามเขาเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกว่า เขาไม่ได้มีนโยบายแบบนี้นะคะแล้วก็เออเรื่องแบบนี้เดี๋ยวนะพี่หยีเปิดให้ดูแล้วกันแชทนะ เขาบอกบริษัทอ่ะไม่เคยไม่เคยขายร้านส่งมีแต่จำหน่ายผ่าน partner เรื่องนี้ถ้าเป็นตัวแทนจริงๆนะคะแล้วก็เราอยู่ในกลุ่มด้วยกันมาเนี่ยทุกคนก็จะรู้เพราะว่าพี่ก็จะมีแจ้งอยู่ว่าระบบการทำงานของบริษัทเป็นยังไงนะคะจะมีแค่ partner เท่านั้นที่จะติดตัวกับทางเจ้าของบริษัทโดยตรงนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ย partner แต่ละคนเนี่ยก็จะมากระจายตามทีมของตัวเองนะคะอย่างพี่หยีเนี่ยถือว่าเราไม่ใช่ partner เราเป็นตัวแทน เราเป็นตัวแทนที่รับกับ partner ที่เราทำงานด้วยกันมานะคะซึ่งอันนั้นอ่ะก็จะเป็นในส่วนของเราแล้ว partner ของเราก็จะติดกับเจ้าของแบรนด์ บริษัทบอกว่า ผ่าน partner เท่านั้นนะคะแล้วก็คนนี้บริษัทก็ไม่รู้จักแล้วก็มีเพจมีพิกัดมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตาม ต่อเพื่อที่จะให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินการอันเนี้ยก็คืออยากออกมาบอก ให้ฟัง ย้ำๆชัดๆแล้วก็ให้ระวังนะคะสำหรับคนที่ เชื่อหรือเคยมีประสบการณ์มาแล้วอันนี้คุณคุณจะรู้อยู่แล้วแล้วคุณก็จะไม่ไม่สนใจอยู่แล้วถ้าราคามันแบบพิสดารนะคะ แต่บางคนยังไม่เคยเจอหรือว่าบางทีแบบคือใช้ดีอะนึกออกไหมบางทีมันเหมือนแบบไปใช้ของปลอมแล้วมันเป็นสารประหลอดหรือว่าอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราใช้รู้สึกว่ามันสวยคุณก็จะรู้สึกว่ามันของแท้แล้วเจอคำพูดในลักษณะแบบนี้ไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าฉันเชื่อฉันเชื่อแล้วซึ่งมันคนที่มันขายของปลอมหรือขายของตัดราคามันจะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะคือต้องบอกว่าลักษณะเดียวกันทุกแบรนด์ที่ มีเลยนะคะนั่นแหละก็โอเค ตามนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็ทักทายมาได้เหมือนเดิมพี่หยีก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณมากนะคะ